ก็คือเดี๋ยวนี้ภาษามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะ ต้องได้หลายภาษามากๆถึงจะเอาตัวรอด
ใช่ ถ้าเรื่องของภาษาเนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องของความจำสมาธิ นอนหลับให้เพียงพอกินอาหารเสริมที่ดีตัวที่เขาเสริมเรื่องสมองเยอะๆเลยก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ดี เอช เอ ที่เราจะเลือกทานตั้งแต่เตรียมตัวท้อง
ค่ะ
ท้องก็ยังทาน เพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับสมองและเส้นประสาท
อ๋อ
ตัวนี้ก็คือเลือกแล้ว AWL ของ Auswelllife Algal Oil DHA ซึ่งมันไม่ใช่ ดี เอช เอ จากปลา เพราะจากปลาเนี่ยเด็กบางคนที่แพ้อาหารทะเล
ค่ะ
หรือว่าไม่ชอบความคาวเขาจะทานไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ตัวนี้สกัดจากสาหร่ายทะเล ซึ่งมีความเข้มข้นของ ดี เอช เอ เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ
ค่ะ
มิลลิกรัม แล้วก็ อี พี เอ สูงถึง เจ็ดสิบ มิลลิกรัม ที่ผลิตของเขาเนี่ยเป็นโรงงานยาอันดับต้นๆของออสเตรเลีย
อืม ค่ะ
มีมาตรฐานแบบ
ค่ะ
medical grade นะคะ มี จีเอ็ม
ค่ะ
พี มีอย.ไทย มีอย.ออสเตรเลีย ได้รับฮาลาลชาวมุสลิมทานได้
ดี
ช่วยเกี่ยวกับพัฒนาการและระบบประสาทระบบความจำ มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น การทำกิจกรรมทุกอย่างจดจ่อได้นานขึ้น สมาธิสั้นก็ลดลง เคี้ยวไปปุ๊บกัดปุ๊บเนี่ยมันเป็นน้ำมันออกมาที่มันไม่คาว ตัดแล้วก็ใส่พวกกาแฟหรือว่าใส่นมเนี่ยไม่มีกลิ่นมันเคี้ยวได้เลยแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำเลย
อืมอา
เป็นรสส้ม ฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบเตรียมตัวมีน้องหรือว่าใครที่มีน้องแล้ว
ใช่
แล้วอยากจะเสริมพัฒนาการของน้อง
ค่ะ
ใครที่มีคนแก่อยู่ที่บ้านบิใส่นมใส่อาหารทดแทนให้ได้เลยนะคะ
ค่ะ อา ขอบคุณด้วยนะคะ ที่เอาสิ่งดีๆมาฝากเรานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ในคุยแซ่บนะคะ
ฝากด้วยนะ